กัน กับเรื่องสรุปกับเรื่องของพระเจ้าขาวท่านจึงพูดว่าสถานที่ท่านเป็น ว่าที่ลงคอร์ด เหตุที่มันจะเป็นไปอาบน้ำท่านว่างั้นนะ ไปเห็นนะไปเห็นข้าวข้าวมันกำลังแก่นะ ข้าวกำลังแก่กำลังที่เขาเกี่ยวแล้วก็มีกำลังจะเกี่ยวก็มีที่ท่านออกไปอาบน้ำนั่นไปที่ข้าวกำลังจะพอเกี่ยวว่าท่านก็ไปดูข้าวท่านว่า พอดูข้าวแล้ว ท่านก็ไล่มันลงไปตั้งแต่ข้าวมันที่มัน มาเป็นก้าเป็นอะไรขึ้นมาเรื่อยเรื่อยท่านมาพิจารณาจากนี่มันโลกมันวน มันแก่แล้วนี่มันก็จะไปเป็นข้าวหว่านเป็นก้าขึ้นมาก็เป็นก้าแล้วเป็นข้าวขึ้นมาแล้วหุงหุงมาต้มเป็นมันหมุนกันนี่เป็นวัฏจักรนี่นะท่านพิจารณาเป็นอัตโนมัตินี่สติปัญญาของท่าน ทีนี้พอจากนั้นท่านก็หมุนเข้ามาหาภายใน อวิชชาปัจจยาสังขาราอันนี้เป็นตัวสำคัญ เชื้อแห่งวัฏฏะเหมือนกับข้าวที่มัน มันเป็นหมุนไปหมุนมาเนี่ยนี่เชื้อแห่งวัฏฏะในหัวใจของเราท่านก็พิจารณาอยู่นี้ตลอดมันก็วิ่งใส่กันอยู่ตลอดท่านว่าตั้งแต่อาบน้ำมาแล้วไม่ปล่อยเลย เงื่อนอันนี้ไม่ปล่อยเลยท่านว่าจับหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นนะ ก็ในคืนวันนั้นเองท่านว่า มันก็ผางขึ้นกัน กงเที่ยวอวิชชาปัจจยา ลงนี่ตัวนี้ตัวพาให้เกิดให้สัตว์เกิดสัตว์ตายพอปัญญาเข้าไปถึงที่นี้แล้วขาดสะบั้นลงไปเลยนะที่โรงขอดท่านว่างั้นโรงอะไรเขาไม่รู้ เขาเรียกว่าโรงขอดมันเป็นโรงงานเขาหรือโรงอะไรนะ นั่นสิเรียกว่าโรงขอดว่างั้น นั่นแหละท่าน ท่านไปผ่านที่ตรงนั้น ที่โรงขอดนั้น ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงเรื่อง เออมันสำคัญนะธรรมหานะ นี่เวลาผมจะออกจากโรงขอดนั้นไปท่านว่างั้นนะ มีความจำเป็นที่จะได้จากสถานที่นั่นไป มันเป็นอะไรพูดไม่ถูกท่านว่านะแต่เราเข้าใจทันทีว่ามันพูดอะไรก็พูดไม่ถูกนะว่าถ้าว่าห่วงว่าใหญ่หรือมันก็ไม่ใช่ท่านว่าว่าอะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ท่านว่างั้นนะไปแล้ว มันเห็นบุญเห็นคุณท่านว่าสถานที่นั้น เป็นสถานที่มีบุญมีคุณอย่างล้นพ้นท่านว่าเวลาจะไปนี่มันเป็นอะไรอาวรณ์อยู่ลึกๆท่านว่าอันนี้ไปพอไปถึงพอสมควรแล้ว หันหลังกลับ มาอีกมาดูซะก่อนท่านว่าดู โรงกระต๊อบเล็กๆกันมาที่ท่านอยู่มายืนดูแล้วถึงกลับไปท่านว่ามันมันมีอะไรอาวรณ์นั่นนะธรรมานะท่านว่าอย่างนี้เนี่ยเราก็เข้าใจ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้ ที่บูชาต้นโพเป็นคู่เคียงของพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ที่ร่มโพ นั้น เป็นที่บอกมหาคุณใหญ่โตเพราะงั้น ต้นโพจึงมีประจำพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ร่มโพ มันจะวิ่งเข้าหากันเลยนะเนี่ยเอาละที่นี่พอแล้วนะพอ